สหรัฐหวานปากเปิดราคาสุดแพงเวอร์ อินโดซื้อเครื่องบินรบ USA 24 ลำ เคยขายญี่ปุ่นแต่ไม่เอาผวาของเก่าย้อมแมวขาย จากกรณีเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐอเมริกาที่มีรายงานเกิดอุบัติเหตุตกหลายครั้ง รวมทั้งการที่ยูเครนก็เคยเรียกร้องอยากให้มีการส่งเครื่องบินรบเข้ามาช่วยเหลือ ล่าสุดค่ะมีการซื้อขายเครื่องบินรุ่นสำคัญจากประเทศในอาเซียนกับสหรัฐ ทั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกเปิดเผยโดย Blockdit World Update ซึ่งก็ออกมาระบุว่าเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ในการตกลงซื้อขายเครื่องบินกันว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้สหรัฐยุยงให้อินโดนีเซียไปขุดเจาะน้ำมันและก๊าซในทะเลที่อ้างสิทธิ์เป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะแล้วส่งเรือรบไปเผชิญหน้ากับเรือยามฝั่งจีนในทะเลจีนใต้โดนสหรัฐปั่นว่าจะมายืนเคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัวจีนเพียงแค่ต้องเปลี่ยนอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่เก่าแก่ให้ทันสมัยขึ้นโดยซื้อของดีๆและแพงที่สุดจากชาติตะวันตกเท่านั้นอินโดนีเซียเชื่อจึงทำการลงนามซื้อเครื่องบินขับไล่มือสองที่เคยใช้ในกองทัพกาตาร์รุ่นมิลาส 2000-5 ของบริษัท Dassault Aviation ฝรั่งเศสจำนวน 12 ลำในราคาแพงลิ่วมูลค่า 792 ล้านดอลลาร์หรือว่า 28,243 ล้านบาทเฉลี่ยลำละ 2,354 ล้านบาทโดยจะส่งของใน 2 ปีช่วงนี้กองทัพกาตาร์จึงยำใหญ่ใส่เครื่องบินตนให้หนำใจก่อนส่งของขายให้อินโดนีเซียทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเครื่องบินมือสองใช้มานานแล้วทำไมแพงกว่าเครื่องบินขับไล่มือหนึ่งของรัสเซียและจีนมากขนาดนี้กลาโหมอินโดนีเซียอ้อมแอมว่าจำเป็นต้องซื้อมือสองเพื่อให้สามารถส่งเครื่องบินได้เร็วขึ้นจากนั้นรีบสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่ลาเฟลใหม่ของบริษัท Dassault Aviation ฝรั่งเศสอีก 6 ลำโดยจะส่งของในอีก 3 ปีเพราะต้องใช้อะไหล่และวัตถุดิบจากจีน ต่อมากลาโหมอินโดนีเซียจัดหนักเดินทางไปลงนามข้อตกลงซื้อเครื่องบินขับไล่ F-15EX Boeing จำนวน 24 ลำ ที่โรงงานผลิต F-15 ในเมืองเซนต์หลุยส์ของสหรัฐ โดยอ้างว่าเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยดุจเทพนี้จะปกป้องประเทศด้วยความสามารถขั้นสูงแต่ไม่ขอเปิดเผยมูลค่า บริษัท Boeing รีบเสริมว่าเป็นการซื้อที่ราคาไม่แพง โดยมีรายงานในทางลับจากฝ่ายความมั่นคงสหรัฐว่าราคาประมาณ 13,900 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 495,674 ล้านบาท เฉลี่ยลำละ 26,653 ล้านบาท เป็นราคาต่อลำที่แพงมาก สหรัฐคุยโวว่าเครื่องบินเทพดีๆรุ่นนี้ติดตั้งระบบเรดาร์ขั้นสูง ขีปนาวุธระเบิด และอาวุธพิเศษอื่นๆ จะสนับสนุนนโยบายต่างประเทศของสหรัฐด้านความมั่นคงในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกหรือนาโตเอเชียต่อต้านจีน ล่าสุดก็เกิดเรื่องที่น่าประหลาดใจขึ้น เมื่อจู่ๆสหรัฐกับอินโดนีเซียลงนามกันอีกครั้งทำการเปลี่ยนสเปคเครื่องบินขับไล่เป็นรุ่น F-15FX ซึ่งก็ไม่ใช่รุ่นเดิมตามที่เคยตกลงกันไว้สหรัฐอ้างว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนี้แม้ไม่เคยมีใครทดลองใช้มาก่อนแต่เป็นอาวุธดีๆกว่ารุ่นก่อนหน้าแต่ไม่อธิบายความแตกต่างระหว่าง2รุ่นที่น่าแปลกใจคือไม่เคยมีข้อมูลในสารบบว่าบริษัทมีการผลิตรุ่นนี้มาก่อน รุ่นพิลึกที่โผล่มานี้สหรัฐเคยเสนอขายให้ญี่ปุ่นเมื่อปี 2561 แต่เป็นแค่การอัปเกรดจาก F-15 รุ่นเก่าธรรมดาแล้วตั้งชื่อรุ่นใหม่ทำให้ญี่ปุ่นไม่กล้าซื้อเพราะแม้แต่กองทัพสหรัฐเองก็ยังไม่เคยใช้มาก่อนแถมราคาต่อลำก็แพงเวอร์ผิดปกติ ความรู้สาธารณะเกี่ยวกับการมีอยู่ของเครื่องบินขับไล่รุ่น F-15FX ยังเป็นปริศนาคลุมเครือ อินโดนีเซียจึงกลายเป็นหนูทดลองรายแรกของเครื่องบิน F-15 รุ่นเก่านำมาย้อมแมวอัปเกรดแล้วตั้งชื่อใหม่แต่ไม่ใช่รุ่นที่ผลิตขึ้นมาใหม่จริงๆแชร์เบื้องหลังยูเครนกำลังพลหมดสต็อกแอบใช้บริษัททหารสเปนเปิดค่าจ้างสุดแพงล่อแต่เจ้าเล่ห์จ่ายรายเดือนสุดท้ายโดนสังหารหมดก่อนสิ้นเดือนจากที่มีรายงานถึงกำลังพลของยูเครนสูญเสียถึง 500,000 คนทำให้ในสมรภูมิสู้รบขาดแคลนผู้ที่จะออกไปทำศึกกับรัสเซียจึงมีข้อมูลเปิดเผยถึงการว่าจ้างบริษัทเอกชนต่างประเทศให้รับสมัครผู้ชายเข้าไปเป็นทหารในยูเครนล่าสุดวันที่ 10 กันยายน 2566 Blockdit World Update ค่ะได้มีการเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวโดยมีเนื้อหาที่ระบุว่าสเปนชาติในสหภาพยุโรปไม่กี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลกู้เงินมาซื้ออาวุธสหรัฐจนต้องประกาศล้มละลายคล้ายกับกรีซต่อมาปี 2565 สเปนไปติดลมสงครามในยูเครนทำให้เศรษฐกิจบอบช้ำอย่างมากเกิดม็อบลงถนนมาขับไล่รัฐบาลบ่อยครั้งโดยค่าครองชีพที่ทะยานสูงทำให้ชาวสเปนทุกข์ยากประจวบกับสภาสหภาพยุโรปแถลงในที่ประชุมร่วมกับนาโตว่าชายชาวยูเครนเป็นปุ๋ยในสงครามไปกว่า 500,000 ราย บาดเจ็บสาหัสพิการ 1.5 ล้านราย รวม 2 ล้านราย จึงขาดแคลนสต็อกชายวัยฉกรรจ์ขั้นวิกฤต กระทรวงกลาโหมยูเครนจึงติดต่อบริษัททหารรับจ้างเอกชน PMC ในยุโรปที่ยังมีผู้ชายเหลือช่วยส่งไปเป็นทหารรับจ้างในยูเครนโดยจะให้ค่าจ้างอย่างงามบริษัททหารรับจ้างในสเปนจึงรับสมัครผู้ชายอย่างกว้างขวางออกประกาศเสนอสัญญาค่าจ้างสูงสุดสำหรับนักรบแรมโบ้เทพเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกองพันนานาชาติสังกัดกองกำลังผสมฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต กองทัพเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นกับกองทัพแต่ละชาตินาโตแต่ขึ้นกับกลาโหมของยูเครนที่มีทหารรับจ้างต่างชาติกว่า 50 ชาติร่วมในกองพันใส่เครื่องแบบทหารยูเครนต่างกันที่อาร์มตราสัญลักษณ์ธงประจำชาติติดเสื้อส่วนทหารที่กองทัพนาโต้ส่งไปอันนั้นแยกต่างหากกันฟรานซิสโก กลาวานผู้อำนวยการและหัวหน้าผู้ฝึกสอนของบริษัททหารรับจ้าง GOA Tactical ให้ข้อมูลว่าชายสเปนที่มาสมัครต้องทำใจว่าเมื่อเข้าไปยูเครนแล้วจะไม่ได้กลับมาบ้านอีกตลอดไปเมื่อลงนามในสัญญาแล้วจะได้รับเงินประเดิม 700 ยูโรหรือ 26,832 บาทในการฝึกร่างกาย 5 วันเช่นการวิ่งโดยมีอุปกรณ์ทางทหารอยู่ในสนามเพาะเพื่อเพิ่มทักษะการต่อสู้เมื่อฝึกครบ 5 วันแล้วจะถูกส่งผ่านโปแลนด์เข้าไปยังยูเครนถ้ากลัวและปฏิบัติงานอยู่แนวหลังจะได้รับเงินเดือน 1,800 ยูโรหรือ 68,994 บาทแนวหน้าแต่ขาดประสบการณ์อยู่ในร่องสนามเพาะเงินเดือน 2,800 ยูโรหรือ 107,325 บาทที่ยูเครนต้องการมากที่สุดคือหน่วยรบแรมโบ้เทพหัวกะทิเงินเดือน 3,400 ยูโรหรือ 130,322 บาทโดยจะต้องมีประสบการณ์มาอย่างน้อย 2 ปีในการเป็นทหารตำรวจหรือหน่วยรักษาความปลอดภัยโดยสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ในสเปนคาดว่าจะมีชายวัยฉกรรจ์ให้ความสนใจสมัครเป็นทหารรับจ้างพอสมควรแต่ถ้าต้องการเงินเดือนอัตราสูงจะต้องไปเสี่ยงรบตะลุยแนวหน้าพวกเขาจะต้องฝ่าดงทุ่นระเบิดและพุ่งชนลูกยาวฝนเหล็กหาใหญ่ของกองทัพรัสเซียในแนวหน้าถ้ามีพระเครื่องดีหนังเหนียวโดนระเบิดไม่เป็นอะไรสามารถมีชีวิตรอดได้ถึง 30 วันก็จะมีโอกาสได้รับเงินเดือนแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครรอดได้นานขนาดนั้นหลังจากไปปลุกตีหาเรื่องรัสเซียทำให้ยูเครนไม่ต้องจ่ายเงินให้กับผู้สูญเสียชาวต่างชาติทิ้งร่างไว้เกลื่อนเป็นปุ๋ยในแนวหน้าเพราะไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บร่างกลับมาให้เป็นภาระจึงมักกลายเป็นผู้หายสาบสูญไปแต่ทางเจ้าหน้าที่ยูเครนยังมีการเบิกเงินเดือนทหารต่างชาติเหล่านี้เข้ากระเป๋าส่วนตัวไปอีกนานเพราะตรวจสอบได้ยากว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่การฝึกแค่ 5 วันแล้วส่งไปรบแนวหน้าจึงไม่ต้องแปลกใจว่าเหตุใดทหารกองกำลังผสมนานาชาติจึงเป็นปุ๋ยมากมายสหรัฐยอมยกธงขาวรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเผยสื่อขอเจรจา เจออิสกันเดอร์ 46 แท่น ขีปนาวุธล็อตแรกอีก 92 ลูก ประชิดยูเครนแล้ว จากที่สถานการณ์ในยูเครนยิ่งใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวอีกครั้ง ยิ่งทำให้มีความเคลื่อนไหวในยุโรปที่แสดงท่าทีอยากจะออกมาจากความขัดแย้ง เพราะทำให้ประเทศของตัวเองได้รับผลกระทบทั้งเรื่องอาหารและพลังงาน เพราะได้รับบทเรียนมาแล้วในปีที่แล้วทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาเมื่อดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการโพสต์ข้อความลง Blockdit ถึงกรณียูเครนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องว่ารัสเซียนำอิสกันเดอร์ไปประชิดชายแดนยูเครนขีปนาวุธอิสกันเดอร์มีไว้เพื่อถล่มค่ายทหารใหญ่ๆหรือโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆเป็นอาวุธขนาดหนักที่ต้องใช้งบประมาณมากในการผลิตแต่รัสเซียก็ผลิตและยิงใส่ยูเครนได้เป็นว่าเล่นล่าสุดรัสเซียได้มีการนำแท่นยิงขีปนาวุธอิสกันเดอร์ไปไว้ที่พรมแดนติดกับยูเครน 46 แท่นพร้อมกับกระสุนไม่อั้นไม่มีท่าว่าจะหมดอาวุธใดๆเลยมีแต่นาโต้เท่านั้นที่ผลิตอาวุธช้าเพราะบรรดาบริษัทผลิตอาวุธเป็นของเอกชนต้องได้งบประมาณมาก่อนจึงจะเดินหน้าผลิตให้ได้แต่รัฐบาลรัสเซียอยากได้เมื่อไหร่ก็ผลิตได้เมื่อนั้นอเมริกามองเห็นจุดแข็งนี้จึงได้ให้ CIA โจมตีว่ารัสเซียกำลังหมดอาวุธประเทศโน้นประเทศนี้กำลังส่งอาวุธไปช่วยรัสเซียโกหกทั้งนั้นถ้าจะมีชาติไหนส่งอาวุธมาช่วยรัสเซียก็ให้สัมภาษณ์ตรงไปตรงมาว่าจริงเพราะนาโตเองก็ระดมอาวุธจากประเทศต่างๆไม่น้อยกว่า 40 ประเทศมาช่วยยูเครนรบว่าโดยหลักการแล้วจะผิดตรงไหนถ้าจะมีพันธมิตรช่วยรัสเซียแต่ความจริงก็คือรัสเซียสามารถผลิตอาวุธได้ไม่อั้นเพราะเศรษฐกิจของประเทศมั่นคงจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งใครไม่เพียงแต่จะรบเท่านั้นยังส่งข้าวปลาอาหารไปช่วยประเทศอื่นๆที่ยากจนแถมยังจะมีการจัดการเลือกตั้งในบางท้องที่ได้อย่างสบายๆสงครามในยูเครนรัสเซียรับมือได้อย่างชิวๆอเมริกาส่งสัญญาณยอมยกธงขาวในยูเครนนายแอนโทนีบลิงเคนออกมาแสดงท่าทีขอยอมแพ้โดยจะหาทางลงให้ตนเองด้วยวิธีเจรจาเป็นคลิปล่าสุดของนักการเมืองที่เต็มไปด้วยวจีทุจริตรายนี้ผมเห็นเมื่อเช้านี้เองโดยสรุปเขาบอกว่ารัฐบาลรัสเซียไม่สนใจเจรจาแต่ยูเครนพร้อมจะเจรจาถ้ามีการเอ่ยถึงการเจรจาเพื่อหาทางยุติสงครามยูเครนจะตอบรับเป็นรายแรกอเมริกาจะอยู่ข้างหลังยูเครนด้วยในความเป็นจริงแล้วรัฐบาลรัสเซียและยูเครนเคยตกลงสันติภาพกันได้แล้วโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นมิตรกันต่อไปเหมือนเดิมและยูเครนจะต้องให้กลุ่มนีโอที่ CIA ฝึกขึ้นมาออกไปจากยูเครนด้วยเพราะคนเหล่านี้สังหารชาวยูเครนเชื้อสายรัสเซียในเขตดอนบัสมานับหมื่นกว่าคนแล้ว รัสเซียก็จะถอนทหารกลับ แต่รัฐบาลอเมริกาให้บอริส จอนสัน อดีตนายกอังกฤษไปเกลี้ยกล่อมให้เซเลนสกี้ยกเลิกข้อตกลงที่ทำกับรัสเซียไว้เสีย จากนั้นก็ทำสงครามกันต่อ ทูตอเมริกานายนี้ถนัดแต่ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นมาตลอด รัสเซียส่งขีปนาวุธอิสกันเดอร์ทั้งหมด 46 แท่นยิง ประชิดพรมแดนยูเครน พร้อมลูกขีปนาวุธล็อตแรกอีก 92 ลูก สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย แต่ไม่รู้ว่ารัสเซียได้นำหัวรบนิวเคลียร์ไปด้วยหรือเปล่า อาวุธหนักๆแบบนี้เหมาะสำหรับกวาดล้างกลุ่มนักรบนีโอ ลูกน้องยิวไซออนิสต์ที่ถูกส่งไปยูเครน ถ้าวันนี้ไม่ถูกรัสเซียกวาดล้างอีกสักหน่อยจักรวรรดินิยมอเมริกาก็จะต้องไปราวีประเทศอื่นๆแน่นอน